สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้ก็มาในเมนูหมูทอดกระเทียมพริกสดค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ เอาไปรับประทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ ข้าวเจ้าข้าวเหนียวได้หมดค่ะ แม้กระทั่งเป็นกับแกล้มก็ work นะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือกระเทียมใช้เป็นกระเทียมไทยค่ะ อยู่ที่สามหัว จากนั้นก็นำมาตำค่ะ ในส่วนของเปลือกก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ต่อไปก็คือพริกสดค่ะ ปริมาณก็ตามความชอบได้เลยค่ะ ต่อไปก็คือเนื้อหมู เนื้อหมูก็จะซีดหน่อยนะคะ ก็นำไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็มันแข็งนะคะ เอาออกมาละลายน้ำสีก็จะซีดแบบนี้ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นยาวๆ ต่อไปมาปรุงรสชาติใส่ซอสปรุงรสลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสหอยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็เกลือผงปรุงรสรสหมูอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ วันนี้จะหมักเนื้อหมูด้วยนะคะ ก็คือจะหมักอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง ส่วนใครจะหมักหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ เนื้อหมูที่ใช้ในวันนี้ก็ใช้อยู่ที่ห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ใช้ในส่วนของสันนอกค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทอดหมูกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็เยอะพอประมาณค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ติดแก๊สวันนี้ใช้เป็นไฟกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำหมูลงไปทอดได้เลยค่ะ วันนี้ก็ที่บอกไว้หมักหมูอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงค่ะ และขั้นตอนนี้เราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อหมูจะสุกค่ะ ในส่วนของกระเทียมแล้วก็พริกเราจะยังไม่ใส่ในตอนนี้นะคะ เราจะใส่ในตอนท้ายค่ะ และถามว่าทำไมถึงใส่กระเทียมกับพริกในตอนท้ายๆนะคะ ไม่ใส่ลงไปพร้อมกับหมูเลย เพราะว่าหมูเนี่ยใช้เวลาในการสุกนานหน่อย ส่วนพริกกับกระเทียมนะคะ จะสุกเร็ว ถ้าใส่พร้อมกันนะคะกระเทียมก็จะไหม้ก่อน แล้วก็พริกก็จะไหม้ก่อนที่หมูจะสุกค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่ใส่ลงไปพร้อมกันค่ะ ตอนนี้ก็ทอดมาเรื่อยๆนะคะ สีหมูก็เริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ สีก็เริ่มออกจะเป็นสีเหลืองๆสวยๆแล้วนะคะ พอได้แล้วจังหวะนี้เราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูเลยค่ะ ส่วนความเผ็ดนะคะ ก็ปรับเอาใครอยากได้เยอะๆก็ใส่ลงไปค่ะ ใครไม่ค่อยรับประทานเผ็ดก็ใส่ลงไปแค่ประดับให้สวยงามก็พอค่ะ และตรงนี้นะคะเราจะต้องใช้ตะหลิวค่ะ คนอยู่ตลอดๆนะคะ เราจะไม่ทิ้งพักไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้กระเทียมสุกไม่สม่ำเสมอกันค่ะ ตอนนี้ก็ทอดมาเรื่อยๆนะคะ ก็เช็คดูถ้าเกิดว่ากระเทียมเริ่มได้แล้ว สีสันเริ่มสวยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พริกก็สุกแล้วเหมือนกันค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเทียมก็ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะตักขึ้นมาเพื่อจะเสิร์ฟแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ และนี่ละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำหมูทอดกระเทียมพริกสดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ